สบายดี ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Bright ไอ ที เนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับข้าพเจ้าแก้วละมอนวงดาราคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็เสียงอาจจะวนแซวแดก็เลยตัดเสียง noise ออกหลายเนาะ ตัดเสียงวนแซวออกหลายบ่ฮู้ว่าคุณภาพเสียงจะอ่าได้ดีส่ำใดเนาะ แต่ก็มาลองฟังกันเบิ่งเนาะ คลิปนี้เนาะจะมาสอนติดตั้งโปรแกรม Sony Vegas เพื่อไว้ตัดต่อวิดีโอเนาะที่คนพิการตาเราก็สามารถเข้าถึงได้อ่าอ่าสามารถตัดต่อวิดีโอได้แล้วเนาะ <coughs> ก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์นี้เนาะ หลายคนอาจจะรอท่าอ่าฟังคลิปที่ข้าพเจ้าจะสอนอ่าโปรแกรม Sony Software เพื่อไว้ตัดต่อเสียงหั้นเนาะ แต่หลายคนก็ยังอยากเรียนวิดีโอไปพร้อมๆกันเนาะ ฉะนั้นเรามาติดตั้งโปรแกรมนี้ไว้เนาะ Sony Vegas แล้วก็สุดอ่าเพื่อไว้ตัดต่อวิดีโอเนาะเราจึงไปเรียน Sony Software นะเนาะ เราจะใช้แต่ Sony เนาะส่วนหลายเนาะพิการตาเราก็สามารถเข้าถึงได้แด่เด้เนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าโหลดโปรแกรม Sony Vegas มาไว้นี่แล้วเนาะ
Op Studio four of four. P. Program Sony Sound Forge ten of four. P. Program fourteen of fourteen.
นี่โปรแกรมตัวนี้เนาะข้าพเจ้ามีอยู่นี่ละโหลดมาไว้นี่ละ
Program window tree view level zero selected.
มันไผบ่มีก็ให้ไปโหลดมาไว้เนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้ามีคือว่าเป็น .zip บ่
Vegas sixteen dot zip list item.
.zip ฉะนั้นมาแตกไฟล์ก่อนเนาะ วิธีแตกไฟล์ก็คือคลิกขวา
Context menu.
แม่นไผยังบ่ฮู้วิธีแตกไฟล์ก็ <coughs> สามารถจื่อไว้ได้เนาะ เพราะว่าการแตกไฟล์นี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเนาะ เพราะการแตกไฟล์นี้หลังจากเราคลิกขวาเนาะ ให้คลิกขวาใส่โปรแกรมที่เราจะแตกนั่นแหละ .zip เมื่อกี้เนาะ มันจะมี .zip .rar อหย่างก็แล้วแต่เนาะ
Open O scan with extract files extract here X.
มันมี extract extract file กับ extract here เนาะ
Extract files.
Extract file นี่คันเรา enter เข้านี่มันจะให้เราเลือกว่าเราจะไปเซฟไว้ในโฟลเดอร์ใดตัวใดตัวใดนะเนาะ แต่ข้าพเจ้าส่วนหลายข้าพเจ้ามักตัว extract here เนี่ยเนาะ
Extract here X.
Extract here แล้ว enter เลยเนาะ
Extracting from Vegas sixteen dot zip dialog extracting setup. Program window items view list.
เรียบร้อยเนาะ Extract here ก็คือมันจะสร้างโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นให้เราเลยเนาะ อยู่ในโฟลเดอร์โปรแกรมข้าพเจ้าเข้ามาเมื่อกี้มี Sony อันเดียวเนาะ มีแต่ .zip ตอนนี้เรามีสองอันแล้วบ่เนาะ
Vegas Vegas sixteen dot zip two of two.
ตัวนี้ .zip
Vegas sixteen one of two.
ตัวนี้โฟลเดอร์ใหม่ที่เราแตกไฟล์แล้วเนาะฉะนั้นให้เข้าโฟลเดอร์ตัวที่หนึ่งนี่เราแตกไฟล์แล้วเนาะ enter เข้าไป
Items view list. Replace this not selected one of two.
การติดตั้งโปรแกรม Sony Vegas นี่ก็จะมีสองภาคส่วนคือกันเนาะ มันจะมีตัว
Setup replace the setup dot x two of
setup dot x เนาะหรือว่า .exe นี่เนาะกับตัว
Replace this one of two.
<coughs> replace เนาะ ฉะนั้นเรามาติดตั้งตัวที่สองนี่ก่อนเนาะตัวนี้เนาะ
Setup dot x two of two.
setup dot x นี่เนาะ คลิกขวา
Context menu.
แล้วก็เลื่อนลงไปหาคำว่า run เนาะ
Open O. Run as administrator.
นี่เนาะ คือแต่ละโปรแกรมที่ข้าพเจ้าได้บอกนะเวลาติดตั้งนะแม่นไผอยาก enter เลยก็ได้เนาะแต่ข้าพเจ้าจะมักตัวคลิกขวาแล้ว run เอาเนาะโปรแกรมจะได้สมบูรณ์เนาะ enter เข้าไป
Items view list setup dot x two of two. Secure desktop.
User account ถามเนาะเราก็ตอบ yes ไปเลย
Vegas six Vegas Pro sixteen point oh dialog.
แท็บหา yes enter หรือว่า alternate y เลยก็ได้
Welcome to the Vegas Pro sixteen point oh.
หลังจากเราเข้ามานี่มันจะให้เลือกภาษาเนาะลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมาเนาะ
French, English.
นี่แต่ว่าเราเลือกเอาภาษาอังกฤษแล้วเนาะแล้วก็แท็บไปหา
Next greater button alt next greater button focused alt Vegas Pro sixteen point oh dialog.
next enter
I have read the end user license agreement and the privacy policy.
โอ้ยต้องอภัยเนาะเป็นหวัดเป็นไอหน่อยนึง มื้อนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงเลยเนาะหลังจากเลือกภาษา next แล้วก็
I have read the end user.
I have ready กับ
I do not agree to the
I do not agree เนาะให้เลื่อนขึ้นหาคำว่า
I have read the end user license.
I have ready นี่เนาะแล้วก็แท็บไปหาคำว่า
Edit red less back but next greater button alt plus N.
next enter
Vegas Pro sixteen point oh dialog. Vegas Pro sixteen point oh software will
หลังจากนั้นก็ให้แท็บไปหาคำว่า
Create a short less back button. Create a shortcut on the desktop. Checkbox not checked alt plus.
Create shortcut on the desktop เนี่ยเนาะเช็คไว้เลยเนาะ
Space checked.
เพื่อว่าเราติดตั้งโปรแกรมไปมันจะสร้างสร้าง shortcut เนาะไปในหน้า desktop ให้ แล้วก็แท็บไปหาคำว่า
Less back install button alt plus I.
install install เลยเนาะ enter
Vegas Pro sixteen point oh dialog. Please wait while the installation wizard installs Vegas Pro sixteen point oh software. This may take several minutes.
การ ติดตั้งโปรแกรมเนาะ
Please wait while the installation wizard installs.
แต่ละโปรแกรมมันก็มี next มี skip มี custom มีอย่างไปคือกันแหล้วเนาะแล้วก็มี install เนาะตอนนี้รอท่านะ
seventy-four.
รอท่า เสียงตึ๊ดๆในแห้งนะเนาะแต่เราสามารถปิดได้เนาะมันเป็น ของ N V D A ได้เนาะเราสามารถปิดได้
eighty-four percent.
ให้มันบอกแต่เปอร์เซ็นต์บ่สินะเนาะ
ninety-four percent.
โอ้ยเนาะ
Vegas Pro sixteen point.
น่าจะแล้วแล้วเนาะเรากด Shift บวก Tab ฟังเบิ่ง
Finish button.
Finish แสดงว่าแล้วแล้วเนาะ Enter หลังจากเรา Enter เนาะเราก็ Alternate Tab เบิ่ง
Ah, Vegas sixteen row.
Vegas สิบหกอยู่หน้านี่คือเก่าเนาะแต่แนะนำให้ปิดออกหมดเลยก็ได้เนาะเราปิดออกก่อนแล้วเราจึงไปเข้าหาโฟลเดอร์ใหม่
Program.
ก็คือโฟลเดอร์โปรแกรมข้าพเจ้านั่นละ
Reaper WhatsApp nine of fifteen. P Program Sony Sound P Program fifteen.
นี่เนาะแล้วมัน
Program
มีตัวเราแตกไฟล์นะ
Vegas Vegas six.
คืออธิบายไปก่อนแล้วมันจะมีสองไฟล์เมื่อกี้เราติดตั้งตัวนี้เนาะ
Items view. Setup dot x two of
setup dot x เราติดตั้งแล้วเราก็ยังเหลือตัวนี้บัดนี้เนาะ
Replace this one of two.
หลังจากเลื่อนขึ้นหาตัวที่หนึ่งให้ enter เข้าไป
Items view list. Pro
แล้วมันจะมีตัวเดียวเนาะอยู่ในนี้มันจะมีแต่
Selected.
เลื่อนลง select แล้วกด shift tab ฟัง
Protein underscore x sixty-four point three.
นี่เนาะมีตัวนี้ให้ copy เลย Control C เนาะแล้วก็ปิดออกมา
Desktop.
เพื่อว่าเราจะเอาโปรแกรมตัวนี้ไปวางใส่ใน Drive C พุ่นเนาะเพราะว่าตัวนี้เราจะบ่ได้ติดตั้งเนาะที่ Sony Software เราจะได้ติดตั้ง Noise Production อย่างไปหั่นแต่ว่าตัวนี้เราจะ copy ไปวางเอาซื่อเนาะฉะนั้นเรา <coughs> เข้าไปแล้วก็ copy แล้วก็ไปหา Drive C เลยเนาะ Drive C อยู่ไส
Run dialog type then C select desktop local.
มันไปไปหา Drive C ทางใดก็ไปเลยเนาะแต่ข้าพเจ้าเข้า run แล้วพิมพ์ C colon enter เนาะแล้วก็ให้กดตัว P สองเทื่อเพื่อไปหา Program Files
P per P program files three.
Program Files นี่หมายถึง Program Files ตัวทำอิฐนี่เนาะมันจะมี Program Files สองอันเนาะ Windows สิบ
Program files x eighty-six.
นี่ตัวนี้ x ที่สิ่งนี่เป็น สามสิบสอง บิต
Program files three of six.
ตัวนี้ Program Files เนาะจุด Enter เข้าบน Program Files นี้เนาะเพื่อ ไปซอกหาว่ามี
Items view list.
Vegas เราติดตั้งมันมาแล้วบ่เนาะหลังจากเราติด Enter เข้าไปเรากดตัว V เนาะคีย์ลัดของ Vegas นั่นเนาะ V ไปเบิ่ง
V Vegas eight of seventeen.
มีเนาะมานี่แล้วให้ Enter เข้าไปในนี้
Items view list Vegas Pro sixteen point oh not selected one of one.
มันจะอยู่ในนี้มันมี Vegas Pro สิบหกจุดศูนย์ อย่างแล้วเนาะมันมีอันเดียวเนาะเราก็เลือกลูกศรเลือกมันแล้วก็
Selected.
Enter เข้าไปในนี้อีก
Items view list two ninety-nine thousand seven hundred forty.
เนาะกด Control ไว้ก่อนแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงลองเบิ่งเนาะเออขึ้นแล้ว
fifteen two ninety-nine thousand seven hundred forty-nine F D B forty-nine E one hundred twenty-one five B sixty-three F five hundred sixty-eight F seven one of one hundred forty-nine.
แล้วฟัง เบิ่งมีจักอัน โอ้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตัวเนาะอยู่นี่เนาะตัวนี้เราต้องได้ระวังเนาะเพราะเราจะมาวางตัวที่เราก๊อปมาอยู่แถวนี้แหละเนาะฉะนั้นหลังจากมาในนี้มันบอกโอ้มีหลายๆเนาะแต่ว่าเราบ่ต้องคิดยากหลายเนาะกดตัว P เพื่อไปหา
P protein seventeen of one hundred.
Pro Pro นี่
Open protein seven.
กดตัว P บัดเดียวเลยเนาะ P บัดเดียวแล้วให้ Enter เข้าไป
Items view list bitmaps not selected one of seven.
แล้วมันจะมีอยู่ในนี่เจ็ด เจ็ดอันมาเนาะเนาะเจ็ดรายการฉะนั้นให้กด Ctrl V เพื่อวางตัวของก๊อปมาเมื่อกี้เลยครับบ่ต้องเลื่อนลูกศรอย่างหมดเนาะเนี่ยให้วางเลย
Replace or skip files. Copying one item.
มันจะถามว่าเราจะเอา copy ตัวนี้บ่มันมีชื่อคือกันอยู่ในนี้เนาะหรือว่าเราจะทับไปเลยเนาะคันเราทับไปเลยตัวเก่าอยู่ในนี้จะลึบแล้วตัวใหม่เราก็มาจะแทนเนาะฉะนั้นเรา enter เลย
Copying one item from replace this to protein. Interrupted dash.
แล้วมันจะมี continue อีกเนาะ
Continue with auto.
มันจะมีเฮาแท็บหรือว่านั้นเลื่อนลูกศรขึ้นลงมันจะบ่เจอดอกเนาะให้ shift tab ฟังว่าอยู่ continue แล้วแหละให้ enter อีกหรือว่าเราบ่อยาก ฟัง enter สองบาทเลย
Protein window items view list protein underscore x sixty-four point three point one seven dot d
ก็ได้เนาะหลังจากเรา Control V เนาะ หลัง จากนั้น
Vista protein Vista cooperation
เรียบร้อยเนาะปิดออกมาเลย
Desktop.
สำหรับการติดตั้งมีแต่ซ้ำนี้เนาะแล้วเราก็ลองไปเข้าเบิ่งวันนี้ว่ามันสำเร็จบ่คันถ้าไผบ่สำเร็จมันจะถามว่าถามหาคีย์ถามหา serial number อิหยังประมาณนี้แหละเนาะแต่ว่าคันถ้าบ่ถามหาหยังแสดงว่าเราติดตั้งสำเร็จเนาะลองไปเบิ่งไปหน้า desktop เนาะ
Program fifteen.
แล้วก็กดตัว V ไปหา
V Vegas Pro sixteen point oh two.
Vegas Pro สิบหกเนาะ Enter เข้าไปลองเบิ่ง
Vegas Pro sixteen.
ตอนนี้กำลังถ้าฟังเนาะ ตอนเราเปิดเทื่อทำอิดจังซี่มันจะดนหน่อยนึงเนาะ
eleven percent Untitled. Vegas Pro sixteen point oh.
นี่บ่มีเนาะบ่มีหยังเลย
Unknown.
แสดงว่าเราสำเร็จเนาะคันถ้าว่าไผ enter เข้าไปแล้วมันสิบอกว่าถามหา serial number แล้ว go to go on internet แม่นหยังไป มันให้เราไปดาวน์โหลดคีย์แม่นหยังแสดงว่าติดตั้งบ่สำเร็จเนาะแล้วเราแท็บเบิ่งมันจะบ่ปากเนาะลองกด space เบิ่งมันมีวิดีโอบ่อยู่ในนี้เนาะ
Space.
มีวิดีโอเนาะให้เราลองตัดต่อลองเบิ่งได้เนาะวิดีโอตัวนี้เนาะลองกดเบิ่งเนาะ
Space. Space. Space.
น่าเนาะอ่าสำหรับการติดตั้งโปรแกรม Sony Vegas โอ้แม่นแล้วเนาะ Sony Vegas กับ Sony Software นี่มันอยากหลงๆกันเนาะ <laughs> ก็ถือว่าจบเนาะแล้วก็วิธีการใช้งานเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปตัวที่สองพู้นเนาะก็อย่าลืมติดตามช่องข้าพเจ้าเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วจะมีแนวดีๆมาฝากให้เนาะอ่าสำหรับ ตอนนี้ก็อ่าถือว่าจบเนาะแม่นไผยังบ่เข้าใจจุดใดก็ให้โทรมาถามข้าพเจ้าก็ได้เนาะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 หก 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 เนาะ WhatsApp มาก็ได้ในเบอร์เดียวกันแล้วเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้สบายดีเนาะ